สรุปเคมีม ห้า วันนี้พบกับเรื่องแก๊สแล้วก็สมบัติของแก๊สค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง หก เรื่องด้วยกัน ความหมายของแก๊ส สมบัติของแก๊ส กฎของแก๊ส แก๊สอุดมคติ ทฤษฎีจลน์ของแก๊ส และการเปรียบเทียบแก๊สจริงแก๊สอุดมคติค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย
ความหมายของแก๊สและสมบัติของแก๊ส แก๊สคือสสารสถานะหนึ่ง ไม่มีรูปร่างที่แน่นอน จะเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ ไม่มีปริมาตรที่แน่นอน ขยายหรือหดได้ตามความดันและอุณหภูมิ อนุภาคอยู่ห่างกันมาก เคลื่อนที่อย่างอิสระและรวดเร็ว การอัดตัวได้ การขยายตัว การแพร่กระจาย และการสร้างความดันนั่นเองค่ะ
ซึ่งเรามาดูคุณสมบัติของแก๊สกันนะคะ หนึ่ง การแพร่ อนุภาคแก๊สสามารถเคลื่อนที่กระจายออกไปในอากาศได้ สอง การอัดตัวแก๊ส สามารถอัดให้มีปริมาตรที่เล็กลงได้ เพราะมีช่องว่างระหว่างอนุภาคมาก สาม การขยายตัว เมื่อได้รับความร้อน แก๊สจะขยายตัวอย่างรวดเร็ว สี่ การไม่มีรูปร่างหรือปริมาตรที่แน่นอน เปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ ห้า ความดันแก๊ส เกิดจากอนุภาคแก๊สชนกับผนังภาชนะค่ะ
กฎของแก๊สนะคะ กฎของแก๊สมีทั้งหมด สี่ กฎ ได้แก่กฎที่ หนึ่ง คือกฎของบอยค่ะ เรามาเริ่มจากกฎที่หนึ่งก่อนนะคะ กฎที่ หนึ่ง คือกฎของบอยจะใช้สูตร พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ค่ะ กฎของบอยจะใช้ก็ต่อเมื่อโจทย์ให้ T คงที่เสมอค่ะ กฎที่ สอง คือกฎของชาญ กฎของชาญจะใช้สูตร วี หนึ่ง ส่วนด้วย ที หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วนด้วย ที สอง ค่ะ กฎนี้จะใช้ก็ต่อเมื่อโจทย์ให้ P คงที่เสมอค่ะ กฎที่ สาม คือกฎของเกลูแซก กฎของเกลูแซกจะใช้สูตร พี หนึ่ง ส่วนด้วย ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง ส่วนด้วย ที สอง ค่ะ กฎนี้จะใช้ก็ต่อเมื่อโจทย์ให้ V คงที่เสมอค่ะ ส่วนกฎที่ สี่ จะพิเศษหน่อย กฎนี้เรียกว่ากฎของอะโวกาโดค่ะ กฎของอะโวกาโดมี T คงที่เสมอ และมี P คงที่เสมอค่ะ ดังนั้นสูตรก็จะคือ วี หนึ่ง ส่วนด้วย เอ็น หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วนด้วย เอ็น สอง ค่ะ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าความหมายของ P V T N คืออะไร เราไปดูสไลด์ถัดไปเลยค่ะ
แก๊สอุดมคติ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที P คือความดันหน่วยเป็น เอ ที เอ็ม V คือปริมาตร N คือจำนวนโมลของแก๊ส R คือค่าคงที่ของแก๊สอุดมคติ และ T คืออุณหภูมิหน่วยเป็นเคลวิน
ทฤษฎีจลน์ของแก๊ส หนึ่ง อนุภาคแก๊ส การเคลื่อนที่แบบสุ่มและตลอดเวลา สอง ปริมาตรอนุภาคเล็กมากเมื่อเทียบกับระยะห่าง สาม การชนกันแบบยืดหยุ่นสมบูรณ์ไม่สูญเสียพลังงาน สี่ อุณหภูมิเกี่ยวข้องกับพลังงานจลน์เฉลี่ยของอนุภาค
การเปรียบเทียบแก๊สจริงกับแก๊สอุดมคติ แก๊สจริงไม่คิดแรงดึงดูดหรือผลักระหว่างอนุภาค ไม่คิดปริมาตรอนุภาค แก๊สอุดมคติมีแรงระหว่างอนุภาคและมีปริมาตรอนุภาคจริง ทำให้เบี่ยงเบนจากสมการ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที